ใช่นะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านย่างสูง เฮากำลังเดินทางไปที่บ้าน
อู้
ธาตุอิงฮัง อันนี้เป็นทางลัดระหว่างบ้านต่อบ้าน ทางเหล็กเก่าบี
บ้านเรือนประชาชนก็เป็นแบบนี้เนาะ
อืมบ้านเฮือนประชาชนก็เป็นแบบ
เป็นแบบ เป็นแบบเฮือนไม้เฮือนสองชั้นเนาะ
ชนบทนั่นแหละ นี่นี่หลังนี่เก่าแก่แห้ง
ป้าติด
อืม จนบ่มีคนอยู่เลยเนาะ
จนนอกมาเลย
เก่าแห้งบ่มีคนอยู่ละ
ตัวนี้เฮือนไม้เนาะ เบิด
เออเป็นบ้านน้อยๆนี่บ้านน้อยๆบ้านห้วยที่เฮาไปก่อนหั่นเป็นบ้านใหญ่เด้ ที่ว่าในเขตนี่กับบ้านห้วยบ้านซอกหั่นเป็นบ้านใหญ่ โอ้ตาลเลียน ปลูกใหม่บ่นี่
งามเนาะ
โอ้
เรียนกันไปเลย
โอ้เขาเจ้าเอามาปลูกเนาะ
อืม
มันไม่มันมีแกนเด้ แล้วมาปลูก โอ้ทาง
อู้ไปได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
เพราะมันยากอำเภออันนี้
ระยะทางนี่ประมาณเจ็ดลักท่านผู้ชม เจ็ดลักแต่ว่าเป็นทางแดงสิแหละ ไปตามทุ่งนาอยู่ไหน เป็นทางลัดไปตามทุ่งนาแต่ว่าเป็นยามฝนนี่คือว่า ค่อนข้างว่าอันตรายเนาะ โอเคไปฮอดเขาจะถ่ายเป็นตอนๆในเบื้องหน้าท่านผู้ชมเนาะทางไปบ้านธาตุอิงฮังจาก บ้านห้วยจากบ้านย่างสูงจากบ้านห้วยมาบ้านย่างสูงแล้วก็ ออกไปบ้านธาตุอิงฮัง เมื่อก่อนก็เที่ยวทางเส้นนี่แหละมาได้ เนี่ยหน้าเฮาทางผลใด อืมข้ามไปนี่แหละ
อ้าวแม่นสบนาจะนะ
แมนแมนมีหน้าอยู่หันอีกได้
มีหลายทุ่ง
มีหน้าเฮาได้เออ
มีหลายทุ่ง
แมนแมน มาเห็ดบ่
มา เฮ็ดสวนนี่
ไปไป มันไกลมันไกลน้ำเขาบ่มาเห็ด ไปไปไทยอยู่กัวไหนอยู่นะ อันนี้เป็นขัวขามน้ำห้วยอยู่ที่บ้าน โพนสูง ขัวขามน้ำห้วยบ้านโพนสูง มีปีหนึ่งน้ำท่วมแถวนี้นะ แถวนี้มีเงินประชาชนเนาะ ท่วมเบิด ท่วมฮอดเกือบหลังคาเฮือนก็เจ้าพุ่นแหละ ท่วมแท้ท่วมว่าปีนั้นน่ะ วัดน่ะว่าสูงๆน่ะน้ำท่วมเสย ทางก็เจ้ากับบริยกระดับสดอกเพียงแต่ก็เจ้ามาเกตให้มัน พอแลนได้เฉยๆนะ
เฮ็ดทางซื่อ
พอได้สัญจรยามแล้งยามฝนนี่ก็คำนำบ่ท่วมก็ไปได้อยู่
ๆอืมมีมีเฮือนหลังใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่ไกลปานใดเนาะ
เด้มีแต่เฮือนหลังใหญ่
เฮาจากหันมานี่น้อยเดียวนึง จะฮู้บ่ข่อยย่างมาได้นี่
แล้วย่างมาอย่างลิ้นจ้าบ่
มาบู <laughs> มาบุญเด้ ย่างมาเลย เฮือนหลายเนาะเด่นเนาะจะบ่เฮือนเนาะ
มีแต่หลังใหญ่ๆเนาะ
เออมีแต่หลังใหญ่ๆว้าหลังนี้งามแท้นี่ เอาสีนี่บ่ทางเฮือนเอาสีนี่บ่
อืม เฮ็ดทรงนี้แม่งามได้เฮือนนะ
อันนี้คือ
แต่ว่าเฮือนเราก็ทรงนี้หั่นแหละเฮือนเราก็ได้
แบบเดียวกันเลย
อืม
ต่อเติมออกมาเด้ ว้าเฮือนมาอยู่แถวนี้หลายเลยเดี๋ยวนี้ มีเงินมาปลูกอยู่หลายเลยเดี๋ยวนี้นะ โอ้
ใช่
แต่บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ใครบ่เคยมาทางเส้นนี้ก็เบิ่งเอาเนาะ อันนี้วัดนี่ทางนี้วัด ทางนี้วัดเด้อนี่วัดบ้านโพนสูง บ้านโพนสูงก็เป็นบ้านน้อยคือกัน เข้ามาทางเส้นนี้หันเข้าไป บึงว่าก็ได้เด้ เข้าไปหอดหันแล้วก็แวะเขาบึงว่า มอกว่าเฮาแลนก็ไปตามทางยางหั่น เห็นบ่เฮาลัดมานี่น้อยเดียวบ่ฮอดอีหละ ไปอีกน้อยนึงก็ฮอดทางแวะไปบรรทัดเอ้ยไปบ้านบึงวะนี่ ไปบรรทัดมันมีสามแยกนะหั่น ไปบรรทัดไปซื้อไปบึงวะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าไปในเมือง ประมาณหาลักบ่ โอ้ สูงแค่นี้
สมว่าคนสูงเนาะ
เฉพาะเอิ้นว่าโพนสูงนี่
สูงคักสูงเลย
อยู่นี่ก็มีครัวอีกจุดหนึ่ง จะครัวแล้วผ่านมานี่สาม
สาม
สามครัว
กดแขน
โอเคหยุดก่อน บ้านแถวนี้ถือว่าติดๆกันท่านผู้ชมอันนี้แม่นบ้าน ดงหมักยาง อันนี้ก็เป็นบ้านน้อยๆคือกันอีกเนาะ ในระหว่างทางไปที่ ธาตุอิงฮัง จากบ้านที่เอามาหัน ตามทางมาเนี่ยก็มีผ่านจากบ้าน ผ่านบ้านยางสูง บ้านโพนสูงบ้านดงหมักยาง แล้วก็จังหวัดบ้านธาตุเนาะ แต่ว่าแต่ละบ้านนี่ห่างกันบ่หลายนี่ได้ป้ายแม่นแท้เนาะ เบิ่งป้ายได้ไหม โรงหมอน้อยดงหมากยางเนี่ย การตั้งชื่อบ้านนี่หมายความว่า เขาจะเอิ้นตามมันลักษณะพิเศษของแต่ละเขตนะ ดงกับไม้ถึงปลาดงฮะเนาะหมากย่างก็คือเป็นหมากไม้ชนิดหนึ่ง แสดงว่าแถวนี้มีหมากย่างหลาย เป็นป่าเป็นดงเขาจะเอิ้นดงหมากย่าง ทางนี้ไปอันนั้นทางนี้เบื้องซ้ายนี่ เบื้องซ้ายนี่มันไป บึงวะบนมีน้องน้ำอะนะ เป็นจะไปอยู่ได้เนาะ
บึงว่า
อืมบึงว่า บนเอาไปกินปลาเด้
ปลาปลามุกเขานะ
เออ ส่งสิบแสบเอามาผัดว่าแสบ <laughs> เบิด โอเคหยุดก่อน ฮอดแล้วท่านผู้ชมแป๊บเดียวเนาะเขาออกมา จักนาทีหนึ่งสิบปลายนาทีก็ฮอดแล้ว ใกล้ๆเนาะ มาฮอดแถวบรรทัดนี่เป็นทางยางอย่างดีได้นี่ เอาสิลงไปไหวถาดหน่อยหนึ่งเนาะ มาทางนี้แล้วกัน
เอาพอบนุ่ง
เห็นกระเจ้าขายเครื่อง
บนุ่งสิ้นก็ไปได้ใช่บ่ บ่มีสิ้นก็เตอข่อย พอไปไหว้ผู้เดียวบ่
เดินนี่เป็นเดินจัดงานบุญงานถาดด้วยนี่ แล้วก็เป็นเดินเตะบานพร้อม เออศาลานี่ก็เจ้าเฮ็ดใหม่เนาะ หลังเมืองใหญ่เลย ถาวรเลย ถ้ามาสุดก่อนคนขายข้าวหลามได้หลายเนาะ เบิ่งว่ามื้อนี้สิมีบ่ โอ้มีหัดกาแฟพร้อมมื้อนี้กาแฟบรรทัดว่าซั่น เติมพลังกันบ่เฮานี่ ก่อนกลับไป
ฟรีออไมซัน
บ่อนจอดรถใหญ่จอดอยู่ไส
บอนกินข้าวปุ้น
จอดอยู่ด้านหลัง แถวนี้สิมีร้านค้า โอ้เข้ามาสุดก่อนข้าวหลามหลายเลยสุดนี้บ่มีเนาะ
อืมมันยามเนาะ
บ่อื่นเด้มีทุกยามเด้
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บรรทัดก็มี
นู่นตัวนกลงมาย่อง
ถาด เห็นจอมถาดแล้วเนาะ มาได้ทุกยามบ่เนี่ยจอดรถอยู่เนี่ย นี่เข้าไปนี่ ยังมีคนยามใช่ไหม
อืม
เข้าไปได้ดิ
ก็ไว้สีเหลืองสีหนึ่งกระดานแต่เราก็จะอยู่หันละ
หืม
ขอเข้ามาได้น้องพันธุ์สู้
เข้าด้านล่างบ่ เข้าด้านล่างเขานี่มา
นี่จอดประตูโค้งนี่ดิ วันโฮมนี่นะ
หืม จอดนี่นะ นี่บนทางเขา
มีคุณค่าอยู่ครัว
ขายอันเดียวว่าชื่อว่าดังไฟสลี อีเมลมา
มาไหว้ถาดพระธาตุอีกครั้งก่อนกลับไป ไสสมบูรณ์ท่านผู้ชม ดอกเท่าใด ห้าพันกีบ
แม่นี่จะได้อีกเท่ากับต้องเอาน้ำผลิตคืน
เข้าไปไหวเลยไหมเขานี่
บ่มีกระทูบนะพ่อ
ไหวนี่เลย
ผู้หญิงเข้าบ่ได้ เอาอะไรเป็นผู้ชายพ่อแล้วเข้าไปพ่อไปทายโนฮิปฮิปเตอร์
เพิ่นห้ามบ่ ผู้ชายกรุณา ปลดเกิบถอดหมวกวะ
แม่น
เอ่อห้ามท่านยิ่งเข้าไปในกำแพงธาตุ
ไปข้างหน้าดีนะ
มื้อนี้นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดท่านผู้ชม เฮามากราบไหว้พระธาตุอิงฮังเพื่อขอพร ให้ขอโชคขอลาภเนาะ ให้คุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย ให้เจริญรุ่งเรืองใน ชีวิตหน้าที่การงาน ก็มีอยู่บางส่วนนักท่องเที่ยวที่เขามาอยู่หั่นนะ เฮาพาชมบรรยากาศอ้อมรอบบริเวณธาตุจักหน่อย ก่อนจะกลับออกไป ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลง บ่ายสี่โมงแล้ว พระธาตุอีงฮังก็ถือเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแขวง Savannakhet เพิ่นจะจัดบุญใหญ่ทุกๆปีท่านผู้ชม ในช่วงเดือนสิบสอง มีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งมา กราบไหว้แล้วก็มาถ่ายรูป
อาบน้ำบ่จ๊ะ อาบน้ำอยู่สวรรค์บ่มันฮ้อนอาบน้ำอยู่สวรรค์
ไก่เนาะ อันนี้ทางใต้ พูดจะเป็นว่าลูกเก็บขาวมีเนาะเออลูกเก็บขาวมีเนาะเออ
เขาอยากกินข้าวกล้าม
ข้าวกำวะข้าวหลามหยัง
ข้าวไหม้บ่
แม่น เอาจังห่อเนาะ
ขายอะไรนะ
ห่อละสิบพัน
ห่อเดียว
ข้าวกำใส่หยังข้าวกำละล่าวะ
ใส่บักข้าวน้ำตาลแล้วก็มีในงาพร้อม
ห่อสิบพันกีบ
แม่น
ข้าวหลามได้ข้าวหลามหยัง
ข้าวหลามข้าวกำข้าวข้าว
ข้าวกำกันอ๋อ นี่ข้าวกำ
ตามหลักหา
ใส่หยังนะง่าวะ
มีงา
ง่าผสมน้ำตาล
ตาลเจ้า
อ๋อใส่มะพร้าวพร้อม นี่ ใส่อีกก็ได้ บ่ติ
บ่เอาบ่มาซอย แซ่บได้ข้าวขาว
เอามางาห่วยเลยเมื่อกี้
อืมโอ้ยแหละ
โอ้ห่อเขาจะห่อเป็น
อืม
ไป
ไป
มันค่ำแล้วมันไม่สวย
นักท่องเที่ยว
ข้าวหลามบ่เอาบ่